ขอถามถึงเรื่องเปลี่ยนลุคนิดนึงตัดผม
ฮะ
ตัดผม
หน้า
หน้ามาไม่ค่อย
อันนี้แหละอ่ะก็ค่ะก็ตัดค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนลุค
เพราะว่าละครปิดกล้องแล้วเรื่องหนึ่งค่ะ ก็เลยตัดเลย
เป็นไง
พี่หมากว่าไงบ้างคะ
ครับ
ถูกใจไหมคะ
อ๋อ ก็คิมจริงๆก็น่ารักทุกทรงอยู่แล้วครับ
อย่างที่ล่าสุด
เอ๊ะเราเป็นส่วนเกินของเขาป่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิไปด้วยกันมาเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับพักผ่อนพักผ่อน
ไปทั้งหมดกี่วันนะคะ
อาทิตย์หนึ่งฮะ
หมากอ้วนขึ้นด้วยป่ะ
ฮะ
น้ำหนักขึ้นด้วยหรือเปล่า
ไม่นะครับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นค่ะ
เหมือนเดิม
แฟนๆบอกว่าดูหมากล่ำขึ้น
เหรอ
หรือว่าแบบดูมีกล้ามเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็นั่นแหละ ก็หลังจากถ่ายเป็นเฮลไปก็ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
ครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
เอาที่อ๋อก็ฟิตเนสครับผม
น้องคิมล่ะคะแฟนๆก็บอกว่าเราผอมลง
ราคา แต่ว่าน้ำหนักไม่ลงเลยค่ะ ก็ฟิตเนสเหมือนกัน
ทริปนี้เรียกว่าสวีทไหมคะทริปนี้เรียกว่าสวีทไหมที่ญี่ปุ่นอะไร
อ๋อไม่ค่ะ จริง ๆ แล้วเราไปทำงานด้วยค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวด้วย ไม่ได้ไปกันหลายคนมากเลยค่ะ
เวลา
แต่มีภาพหวานๆมาให้
ก็จะแบบมีแฮชแท็กเป็นแบบของหมากด้วย
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะมี photobook ด้วยค่ะ ก็เลยแฮชแท็กให้
แต่ยังมีภาพหวานๆให้แฟนๆดูเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ก็มีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไม่ค่ะใครอะ
โอเค
เราพบกันใหม่กับการผจญภัยในครั้งต่อไป ครับผมเจอกันครับ